ถ้าเราถ่ายรูปด้วยกล้องที่ความละเอียดระดับแบบ สี่สิบสอง ล้าน หกสิบสอง ล้าน หรือ ร้อย ล้านพิกเซลเนี่ย แล้วมันยังละเอียดไม่พอ คมไม่พอ ไม่สะใจพอเนี่ย มันก็จะมีเทคนิคอันอื่นอีก กล้องหลายๆรุ่นเนี่ยจะมีระบบ Pixel Shift นะครับให้ใช้งานซึ่งจะทำให้ภาพดีกว่าเดิม แต่ว่ามีข้อจำกัดในการใช้งานเนี่ยเยอะเหมือนกัน กล้อง Sony เอ เจ็ด อาร์ สาม เอ เจ็ด อาร์ สี่ กับกล้องอีกหลายๆรุ่นที่มีระบบกันสั่นที่เซ็นเซอร์เนี่ยมักจะมีระบบ Pixel Shift ด้วย Pixel Shift คืออะไรนะครับ เราต้องกลับไปดูการทำงานของเซ็นเซอร์กันอีกที เซ็นเซอร์แบบ CMOS Bayer เนี่ยมีฟิลเตอร์แยกสีที่หน้าพิกเซลเนี่ยหนึ่งสีต่อหนึ่งพิกเซล ดังนั้นข้อมูลของแต่ละพิกเซลเนี่ยจึงมีแค่หนึ่งข้อมูลสีเท่านั้นเอง ขาดไปอีกสองข้อมูลสีนะครับทำให้เราต้องจำลองข้อมูลสีจากด้านข้างเข้ามาเพื่อให้ข้อมูลมันสมบูรณ์ครบ การจำลองข้อมูลเนี่ยมันจะทำให้ภาพไม่ชัดถึงที่สุดนะครับ แล้วก็เกิดเอฟเฟกต์บางอย่างที่ไม่ต้องการขึ้นมาที่เราเรียกว่า artifact นะครับ ก็เช่น moire หรือลายเสือ ถ้าเราขยับเซ็นเซอร์หนึ่งตำแหน่งนะครับ มันก็จะเอาพิกเซลด้านข้างซึ่งมีสีแตกต่างจากตัวมันนะครับ เข้ามารับแสง เราก็จะได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นมา ขยับอีกครั้งก็จะได้ข้อมูลอีกข้อมูลเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องจำลองสีถ้าเราขยับพิกเซลตำแหน่งของฟิลเตอร์ได้นะครับ วิธีการนี้เนี่ยเราเรียกว่า Pixel Shift นะครับ จะทำให้เราได้ภาพดีขึ้น แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยต้องนิ่ง แล้วก็คงที่ทั้งหมดในขณะที่ขยับตัวพิกเซล การทำ Pixel Shift เนี่ยมีทั้งการทำเพื่อให้ข้อมูลสีครบ แต่ว่าจะได้พิกเซลเท่าเดิมนะครับ จะทำให้ภาพเนี่ยคมชัดขึ้นรายละเอียดดีขึ้น กับการ Shift เพื่อเพิ่มรายละเอียดนะครับ จะเป็นการขยับตำแหน่งประมาณครึ่งพิกเซลนะฮะ ก็จะทำให้ได้รายละเอียดมากขึ้น กล้อง Sony เอ เจ็ด อาร์ สี่ นะครับ จะมี การทำงานให้เลือกทั้งสองแบบ ทั้งขยับเพื่อเก็บสีจะเป็นแบบ สี่ ช็อตนะครับ แล้วก็ขยับเพื่อเก็บสีและรายละเอียดก็จะเป็นขยับ สิบหก ช็อตนะครับ สูงสุดทำได้ สองร้อยสี่สิบ ล้านพิกเซลแบบมีสีครบนะครับ แต่ว่าจะใช้เวลาถ่ายภาพเนี่ยนานหน่อย การถ่ายภาพ Pixel Shift เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เลนส์ที่คมชัดและรายละเอียดสูงมากๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเรา shift พิกเซลไปเนี่ยก็ได้แต่จำนวนพิกเซลแต่ว่าไม่ได้รายละเอียดนะครับ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือทุกอย่างที่เราถ่ายภาพเนี่ยจะต้องนิ่งสนิทนะครับ แล้วก็แสงคงที่สำหรับภาพที่มีการเคลื่อนไหวแม้แต่นิดเดียวเนี่ยหมดสิทธิ์เลยครับ